ส่วนข่าวต่อไปอยากให้ผู้ชมเนี่ยช่วยแชร์ความคิดเห็นว่าคิดเห็นอย่างไรกับกรณีนี้ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามีการเรียกไรเดอร์นะบอกว่าจะไปตรงนั้นตรงนี้แต่ว่าค่าโดยสารเท่าไหร่ทีนี้พอตกลงค่าโดยสารกันเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็บอกว่าขอนั่งซ้อนสองได้ไหมทางคนขับก็บอกว่าได้ สุดท้ายแล้วพอนั่งซ้อนท้ายไป ปรากฏว่าไรเดอร์กลับเรียกเงินถึง ห้าร้อย บาท ทางผู้โดยสารรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมแล้วคุณผู้ชมคิดอย่างไรลองชมคลิปนี้ดูค่ะ
พี่ไม่ได้เก็บเพื่อกัดเก็บน้องหกร้อยหรอกพี่จะเก็บกะเออกะเก็บน้องแค่ห้าร้อยพอ
พี่ต้องบอกตั้งแต่แรกค่ะ ถ้าลูกค้าไม่โอเคเขาก็
อืม
cancel แค่นั้นเอง
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่ใช่มาแบบลักไก่แบบนี้
ที่น้องอ่ะ ที่น้องอ่ะที่นี่พี่รักไก่อ่ะเนี่ย
ค่ะ เพราะพี่ไม่บอกตั้งแต่แรกไงคะ
น้องอ่ะรักไก่
เพราะหนูถาม
มอไซค์อ่ะขอซ้อนได้แค่หนึ่งคน
แต่ว่าหนูถามพี่แล้วไงคะ
อัตราการซ้อนกับอัตราค่าจ้างรับจ้างเนี่ย
แล้วพี่รับทำไม
ได้แค่หนึ่งคน
แล้วพี่รับทำไมสองคนเพราะหนูถามแล้ว
อ่ะคือก็คือว่าไอ้เทศกาลไอ้คือเทศกาลอย่างเงี้ยคือไม่พี่จะเป็นต้องบอกผู้โดยสารต้องรู้แล้ว
แล้วทำไมพี่ไม่บอกราคาตั้งแต่แรก
คุณผู้ชมคะคลิปนี้เนี่ยฝั่งของผู้โดยสารเขาโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ถึงเหตุการณ์หลังจากที่ไรเดอร์มาส่งเธอแล้วก็เรียกค่าโดยสารถึงห้าร้อยบาทพร้อมกับบอกว่าผู้โดยสารต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ซึ่งเธอเองก็โต้กลับในมุมของเธอค่ะว่าทำไมไรเดอร์ไม่แจ้งราคาล่วงหน้าก่อนล่ะหากว่าซ้อนสองคนจะคิดอีกราคาหนึ่งแต่จู่ๆมาขอเก็บเพิ่มปลายทางแบบนี้มันไม่แฟร์ต่อผู้โดยสารขณะที่ไรเดอร์ก็อ้างว่าปกติหากว่าใช้บริการสองคนมันก็ต้องคูณสองเรื่องนี้แน่นอนค่ะว่าชาวเน็ตเนี่ยเสียงแตกเลยนะบอกว่าไรเดอร์ควรที่จะแจ้งราคาให้ชัดเจนกับผู้โดยสารก่อนที่จะรับงานแต่ว่าอีกเสียงหนึ่งบอกว่าคุณก็ต้องคิดสิคุณเป็นผู้โดยสารซ้อนสองแบบนี้ก็ต้องคูณสองสิเออคุณต้องรู้ด้วยเขาบอกแบบนี้อ่า
ครับ อ่า ทีนี้ผู้โดยสารก็ อ่า บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาครับ เธอก็เรียกใช้บริการไรเดอร์ ก็ถามไรเดอร์ก่อนว่าถ้าไปสองคนโอเคไหม แล้วไรเดอร์ก็ไม่ได้บอกว่าไม่โอเค คือก็นั่งรถมาครับ พอมาถึงที่หมายกลับมาขอบวกเพิ่มเป็น ห้าร้อย บาท จากเดิมเนี่ยค่าโดยสารจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทครับ ซึ่งถ้าไม่ได้ตกลงราคากันตั้งแต่แรกเนี่ย เธอบอกว่าเธอไม่ไปแน่ๆ แต่สุดท้ายเนี่ยพอมาเป็นแบบนี้ คือถ้าตกลงกันราคากันแล้ว ด้วยความสมัครใจเนาะ เธอก็ว่าจะให้ทิปครับ แต่มาเจอแบบนี้ไม่โอเค รู้สึกเหมือนถูกเอาเปรียบ รวมทั้งเวลาที่ซ้อนไรเดอร์มาเนี่ยฝ่าไฟแดงเกือบทุกครั้ง แถมยังถูกด่าด้วยคำหยาบคาย ความปลอดภัยอยู่ตรงไหน เธอก็มาโพสต์แบบนี้ครับคุณผู้ชม
อืมอย่างไรก็ตามนะคะอย่าลืมว่าตามกฎหมายแล้วการขี่มอเตอร์ไซค์ผู้โดยสารสามารถซ้อนท้ายเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะ
ครับ
ไม่มีการซ้อนสามแบบนี้นะ
ฮะ
หากว่าฝ่าฝืนเนี่ยมันผิดกฎหมายต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทเพราะอาจจะส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้ที่ซ้อนท้ายนะคะเพราะงานนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเจอตำรวจตำรวจจับปรับได้เลยนะซ้อนสามได้ไงเพราะฉะนั้นคนขี่จะต้องถูกจับปรับค่ะ
ครับ อ่า ครับ ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ